สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับทรัมป์เลี้ยวกลับนะจะหันหลังให้รัสเซีย แต่กลับมาหนุนหลังสนับสนุนยูเครนให้สู้รบนะต่อกับรัสเซียใช่หรือไม่ หลังกระบวนการสันติภาพนะครับไม่เห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ต่อไปสหรัฐนะครับก็จะดันให้สุดสงครามหรือไม่ ในขณะเดียวกันนะครับกระทรวงสงครามนะครับของสหรัฐนะหลังเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับรัฐมนตรีนะว่าการกระทรวงสงครามสหรัฐนะครับก็เรียกประชุมเหล่านายพลแล้วก็นายพลเรือนะครับเร่งด่วน ให้เตรียมความพร้อมฟิตหุ่นนะครับห้ามอ้วน เพื่อเตรียมความพร้อมกองทัพสหรัฐนะครับให้พร้อมอยู่เสมอนับจากนี้ไป วันนี้นะครับมีข่าวว่าสหรัฐนะครับจะส่งขีปนาวุธนะครับโทมาฮอคให้ยูเครน ยิงลึกเข้าไปในรัสเซียนะครับมาดูข่าวชิ้นนี้กันนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าการเตือนที่เปิดเผยของรัสเซียนะครับสู่สหรัฐ ถ้าพวกคุณนะครับมอบโทมาฮอคพวกเราจะจุดๆๆซึ่งเป็นการโต้ตอบนะครับอย่างเหมาะสมของผู้ช่วยนะครับของปูตินต่อโดนัลด์ทรัมป์ โดยรัสเซียนะครับขีดเส้นแดงขณะที่สหรัฐนะครับครุ่นคิดการส่งโทมาฮอคสู่ยูเครนทรัมป์นะครับสร้างความชัดเจนนะแผนการของเซเลนสกี้ที่จะโจมตีลึกเข้าไปข้างในรัสเซียใช่หรือไม่ โดยผู้ช่วยคนใกล้ชิดนะครับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียดมิทรีเปสคอฟวางสหรัฐนะครับไว้บนใบแจ้งเตือน ซึ่งโฆษกเครมลินนะครับได้เตือนสหรัฐต่อการติดอาวุธยูเครนด้วยบรรดาขีปนาวุธโทมาฮอค ทาสนะครับรายงาน และเปสคอฟนะครับได้บอกใบ้ไปที่การมอบหนึ่งคำตอบที่เหมาะสมถ้าหากสหรัฐไปต่อข้างหน้านะครับด้วยแผนการของพวกเขาตามรายงานนะครับของสำนักข่าวทาส และเมื่อถูกสอบถามนะครับเกี่ยวกับการโต้ตอบของรัสเซียต่อบรรดาพัฒนาการเช่นนั้น เปสคอฟนะครับได้กล่าวว่าอย่างเหมาะสมทาสรายงาน โดยในวันที่ 29 กันยายนนะครับรัสเซียได้เตือนว่าการเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยอาจจะสามารถนำไปสู่ 1 การขยายตัวบรรปลายขนาดใหญ่ ในความขัดแย้งนั้น และมอสโกนะครับได้เตือนบรรดาประเทศต่างๆแล้ว ที่กำลังอำนวยความสะดวกการโจมตีต่างๆนะครับของเคียฟ อาจจะสามารถกลายเป็นเป้าหมาย นะครับทางการทหารได้ ซึ่งความตึงเครียดใหม่เหล่านี้นะครับระหว่างรัสเซียและสหรัฐได้ระเบิดขึ้นนะครับในวันที่ 28 กันยายน ภายหลังคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับของรองประธานาธิบดีเจดีแวนส์นะครับในวันที่ 28 กันยายน โดยแวนส์นะครับได้ยืนยันว่าสหรัฐได้กำลังครุ่นคิดการจัดหาบรรดาขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคนะครับแก่ยูเครน แต่อย่างไรก็ตามนะครับแวนส์ได้กล่าวว่าการตัดสินใจสุดท้ายขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ ขีปนาวุธโทมาฮอคนะครับที่ผลิตโดยสหรัฐนะครับเป็นขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งสามารถเดินทางนะครับไกลถึง 2,500 กิโลเมตร ซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้ส่วนใหญ่ของพื้นที่รัสเซียในยุโรป รวมถึงกรุงมอสโกนะครับเอื้อมถึงได้จากยูเครน โดยโทมาฮอคนะครับสามารถบินได้ที่ความสูงระดับต่ำนะครับมีสมรรถนะที่จะหลบหลีกในเชิงรุก แล้วก็ถูกตั้งโปรแกรมใหม่กึ่งกลางนะครับทางอากาศได้ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะครับได้กดดันทรัมป์นะสำหรับบรรดาขีปนาวุธนั้นในช่วงระหว่างการประชุมแบบปิดประตูนะครับในไม่นานมานี้ตามรายงานกล่าว แล้วก็เซเลนสกี้นะครับและทรัมป์นะได้พบประชุมนะบนข้างเวทีของการประชุมใหญ่ของสมัชชาสหประชาชาตินะครับในวันที่ 23 กันยายน สหรัฐนะครับกำลังจะเล่นเกมกับรัสเซียอีกครั้งหลังปูตินนะครับทำให้ทรัมป์เนี่ยกลายเป็นเสือกระดาษในเวทีโลก ซึ่งยอมรับไม่ได้นะครับในนโยบาย America First and Make America Great Again ของทรัมป์เพราะพวกเขาต้องการโดดเด่นนะครับมีอิทธิพลและอำนาจในเวทีโลก เราจึงได้เห็นนะครับการเลี้ยวรถกลับของเขาหันมาสนับสนุนสงครามยูเครนนะครับโดยกลับสู่การจัดส่งอาวุธให้ยูเครน และคราวนี้นะครับอาจจะจัดส่งขีปนาวุธร่อนนะครับโทมาฮอคซึ่งมีพิสัยการบินนะครับไกลถึง 2,500 กิโลเมตรที่สามารถโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียนะครับในโซนยุโรปทั้งหมดรวมถึงกรุงมอสโกด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับที่รัสเซียขู่ตอบโต้อย่างเหมาะสมแน่นอนนะครับหากทรัมป์ตัดสินใจเช่นนั้นทรัมป์กำลังจะเล่นกับไฟร่วมกับยูเครนนะโดยหันหลังให้กับเงื่อนไขของปูตินที่จะนำสู่การตกลงเจรจาสันติภาพนะครับสิ่งนี้เกิดจากความไม่จริงใจและไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับที่ปูตินมองทรัมป์และสหรัฐ ซึ่งสุดท้ายมันก็เปิดเผยออกมานะครับนี่คือจุดอ่อนของทรัมป์นะครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าการ flip flop นะไม่ใช่จุดแข็งนะแต่มันกลายเป็นจุดอ่อนของผู้นำโดยเฉพาะระดับโลกนะครับอย่างสหรัฐต้องเป็นผู้นำที่มีสัจจะและความน่าเชื่อถือมากกว่าคนทั่วไปนะครับน้องติดตามดูกันต่อไปว่าทรัมป์นะครับจะกล้าพอเนี่ยข้ามเส้นแดงของปูตินหรือไม่นะครับถ้าใช่นะครับก็เตรียมตัวนะการขยายตัวบรรปลายนะอย่างแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ